ห้าสิบหกปี ห้าสิบหกปี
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 ห้าสิบหก ปีมหาวิทยาลัยทักษิณก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบเจ็ด เราจะสร้างคานงัดใหม่เพื่อการเปลี่ยนแปลงอย่างสร้างสรรค์และการเติบโตอย่างยั่งยืน
ครับสำหรับความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับผม ก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับซึ่งยืนยันว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับสอนให้พวกเราทุกคนมีคุณภาพนะครับทั้งคุณภาพในเรื่องของวิชาการและคุณภาพในเรื่องของสังคมนะครับการอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะครับในส่วนของน้องๆนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่า ในการทำงานในการเรียนหรืออะไรก็ตามนะครับน้องต้องตั้งเป้าหมายไว้ก่อนนะครับตั้งเป้าหมายไว้ให้สูง แล้วก็ไปให้ถึงเป้าหมายนะครับปัญหาอุปสรรคมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การแก้ปัญหานะครับทุกปัญหามีทางออกนะครับซึ่งทางออกและก็เป้าหมายของแต่ละคนนั้นวิธีการอาจจะแตกต่างกันไปแต่สุดท้ายก็คือบรรลุผลสัมฤทธิ์นะครับขอบคุณครับ
รู้สึกดีใจมากครับที่คณะศึกษาศาสตร์นะครับได้มีอาจารย์ที่พัฒนาองค์ความรู้ทำให้ ผมในฐานะเป็นลูกศิษย์เอกการประถมศึกษาสามารถจะนำความรู้นั้นไปจัดการ องค์ความรู้ในเรื่องของโนรากับเยาวชนได้ปัจจุบันนะครับ นิสิตนักศึกษาถ้ามาเรียนที่มอทักษิณนะครับการไขว่คว้าหาความรู้แล้วก็การเคารพครูบาอาจารย์นี่เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้น มันมีหลากหลายสาขาหลากหลายวิชาเพราะฉะนั้นเป็นนิสิตนักศึกษาเราต้อง เข้าหาอาจารย์ที่ปรึกษาให้มากที่สุดแล้วก็ ศึกษาหาข้อมูลด้านการศึกษาต่างๆทั้งวิชาเอกและวิชาโทที่เป็นหลักสูตรใหม่ในปัจจุบันนะครับให้ครบถ้วนแล้วก็จึงจะเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ได้ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุไรวรรณจันทร์สิรินะคะศิษย์เก่าคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณค่ะ วันนี้ก็ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ กับรางวัลอันทรงเกียรติในครั้งนี้นะคะ แล้วก็สมัยที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะ เราก็ได้เรียนรู้ไปพร้อมกับพัฒนากิจกรรมนะคะ และเราก็มีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยแห่งนี้มาก ทำให้การปลูกฝังเนี่ยนะคะ เราก็ได้นำไปใช้ในการทำงานและในชีวิตประจำวันของเราจริงๆ อยากจะฝากถึงน้องๆว่านอกจากที่เราจะเรียนแล้วเนี่ยนะคะ น้องๆก็สามารถหากิจกรรมนะคะ ช่วยมหาลัยมีการทำจิตอาสานะคะ แล้วทุกอย่างจะเป็นประโยชน์กับตัวน้องๆเลยนะคะ และขอให้ทุกคนโชคดี และมีความสุขในรั้วมหาวิทยาลัยทักษิณแห่งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็สำหรับสถาบันมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับก็มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับที่ได้มีโอกาสมาศึกษาที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะครับนอกจากจะเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อสังคมแล้วยังสามารถที่จะสอนให้ผมเนี่ยสามารถไปรับใช้สังคมในหลาย ๆ อย่างนะครับตัวผมเองนะครับทำงานด้าน การบำเพ็ญประโยชน์การตอบแทนสังคมณวันนี้เนี่ยก็เพราะได้รับบทเรียนได้รับความรู้อันล้ำค่านะครับจากมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับได้มีโอกาสมาร่ำเรียนศึกษาที่นี่แล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่ดีจากที่นี่หลายอย่างพอสมควรครับในสิ่งที่อยากจะฝากกับ รุ่นน้องในรุ่นต่อๆไปนะครับก็คงจะเป็นในเรื่องของการพยายามหาประสบการณ์นอกจากในห้องเรียนสี่เหลี่ยมแล้วนะครับเราสามารถที่จะหาประสบการณ์จากรั้วข้างนอกหมายถึงว่าการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ต่างๆของสังคมอันนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถเป็นคนที่เติบโตในสังคมได้อย่างภาคภูมิใจในอนาคตได้ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ที่เลือกให้หนูได้รับรางวัลนี้นะคะ หนูภาคภูมิใจกับรางวัลนี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายณัฐพงษ์นาคเกลี้ยงครับมาจากสาขาพละศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยทักษิณครับก็สำหรับรางวัลนิสิตดีเด่นมหาวิทยาลัยทักษิณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งนี้นะครับผมเองก็รู้สึกภาคภูมิใจมากครับเพราะว่าผมเองก็เป็นนิสิตที่ปฏิบัติหน้าที่ ทำกิจกรรมทั้งของสาขาวิชาทั้งของมหาวิทยาลัยอยู่แล้วครับก็รู้สึกว่าประสบการณ์ตลอด สี่ ปีที่สะสมมาก็สามารถเอาไปใช้ได้จริงครับก็ตรงตามอัตลักษณ์ของมหาลัยเลยครับก็คือรับผิดชอบรอบรู้สู้งานมีประสบการณ์เชิงปฏิบัติผมเองก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากที่ได้เรียนที่นี่นะครับแล้วก็วันหนึ่งผมเองก็ต้องเอาคุณค่าประโยชน์จากตัวนี้ไปถ่ายทอดให้กับนักเรียนต่อไปเพราะผมเองก็เป็นนิสิตครูครับก็หวังว่าจะสร้างผลงานประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองหลังจากนี้ต่อไปครับขอบคุณครับ
ผมนายปณสวรรค์ ฤทธิรงค์สาขาวิชาพละศึกษาครับรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากครับที่ได้รับรางวัลนี้ ต่อไปผมจะพัฒนาตนเองเพื่อทำชื่อเสียงให้แก่มหาวิทยาลัยทักษิณต่อไปครับ ผมครับ
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ทางมหาลัยอะครับเล็งเห็นถึงความสำคัญในการที่นิสิตอะครับออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับด้านนอกพื้นที่นะครับกระจายการรับรู้ของมหาวิทยาลัยก็รู้สึกเป็นเกียรติครับที่ได้รับรางวัลนี้ก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยเป็นอย่างยิ่งครับ